นี่ครับเดือยติดมากับหัวนี่เลยนะฮะ สวัสดีครับพบกับผมTOPTATOOกับพี่หมีพูดได้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง figure กันอีกแล้วครับแต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยเป็นตัวที่แบบ special มากแล้วก็ค่อนข้างจะหายากเพราะว่าต้องทำการสั่งจองมาพร้อมกับหนังสือการ์ตูนนะครับจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเรื่อง แสดงนี่เลยครับกับคิมิซึโนะไยบะ Demon Slayer หรือว่าชื่อไทยก็คือดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็สั่งมาจากคิโนคุนิยะนะฮะคิดอยู่แล้วล่ะว่ามันต้องฮอตฮิตแน่ๆ เพราะว่าการ์ตูนเล่มนี้เล่มสุดท้ายนี้เล่มที่ 23 นี้นะฮะมันจะมาพร้อมกับ นี่ น้องๆ Q Posket นะครับผมตัวเล็กๆทั้งหลายแหล่นะฮะอันนี้ราคาที่มาจากคิโนคุนิยะนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยว่ามันจะว้าวแบบที่เขาตามหากันหรือเปล่านะครับผมนี่นะฮะกล่องขาวๆอย่างนี้นะฮะอันนี้การ์ตูนผมจะไม่เปิดดูแม้แต่นิดเดียวเพราะว่ายังไม่ได้อ่านนะฮะแกะกันเลยนะครับ ตึ้งนี่ เป็นกล่องสีแล้วจ้าน่ารักเชียว แบ่งเป็นสีต่างๆอย่างชัดเจนนะ เซนิสึสีเหลืองทันจิโร่สีเขียว เนซึโกะสีชมพูแล้วก็อิโนสุเกะจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเห็นไหมสวยงามกล่องก็จะเป็นกล่องลังนะแข็งๆเลย นี่นะฮะก็ข้างๆก็จะเป็นพวก artwork นี่สองฝั่ง นี่ด้านล่างก็จะเป็น แบบสีละโอเคนี่ด้านนอกนะฮะก็จะเห็นว่าแต่ละตัวนี้จะมีฟังก์ชัน ในการเลือกเปลี่ยนนะเปลี่ยนหัวมีลังมีอะไรเนี่ยแล้วเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า ตึงว้า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะผมใส่ในซองพลาสติกมาเลยนะครับจะเป็นตัวอะไรบ้างมา ทีละชิ้นเลย นี่ ถุงสีเหลืองนี้จะเป็นเซเนสึนะครับผมอีกถุงหนึ่งนี่น้องเนซึโกะนะฮะ มีน้องเนสตัวย่อยออกมาด้วยอิโนสุเกะนะครับมีให้2หัวนะมีหัวหมูป่าแล้วก็หัวปกตินะเนี่ยสุดท้ายซองใหญ่สุดเลยก็จะเป็น ที่ทันจิโร่เขาก็จะแยกถุงมาเลยนะถุงใส่หัวก็จะเป็นสีเขียวนะด้านล่างสุดของกล่องก็จะเป็น คอลเลกชันของฐานวางนะครับผมเห็นไหมครับฐานวางแล้วก็เป็นดาบนะครับของแต่ละคนนะโอเคนะครับผมจะเริ่มจากทันจิโร่ก่อนนะฮะซึ่งผม แกะพลาสติกออกมาแล้วนะฮะมันจะประกอบไปด้วยหัวนะฮะหัวของทันจิโร่นะครับผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวนะครับตัวทันจิโร่ กระบะ ที่เอาไว้ใส่น้องเนซึโกะนะเห็นไหม นี่นะครับอันนี้ฝาปิดนะครับ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของหัวทันจิโร่ซึ่งอยู่ในซองสีเขียวนะผมไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะเดี๋ยวลองแกะมาเทียบกันให้ดูแล้วกันสองหัวนี้นะครับที่ผมเห็นว่ามันแตกต่างกันก็คงจะเป็นในเรื่องของรอยแผลเป็นนะครับตรงหน้าผากซึ่งผมยังไม่ได้ดูการ์ตูนผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมแผลเป็นถึงแบบเปลี่ยนรูปร่างได้นะฮะโอเคผมจะเริ่มจากการประกอบหัวทันจิโร่แบบปกติก่อนแล้วกัน นี่ก็เสียบเข้าไปไม่ต้อง รุนแรงกับน้องมากนะก็ค่อยๆเสียบไปนี่นะครับแล้วก็เอาหัวเสียบเข้าไป ด้านหลังเข้าไปแล้วนี่ ปิดไม่ค่อยแน่นนี่นะฮะเขาก็จะมีฐานมาให้ โอเคแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี นะครับกับน้องทันจิโร่นะ มาครับตัวที่2นะครับที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากน้องนี่เนซึโกะจังนะฮะผม
禰豆子ちゃん。禰豆子ちゃん。
ผมดำดีมากอ่ะดำแล้วก็ตัด contrast กับสีส้มตรงปลายผมนะเห็นไหมครับน้องมีโบด้วยนะ โอเคนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวเนซึโกะนะครับ อันนี้ special นิดนึงเพราะว่าเขาแถมอันนี้มาให้เป็นเนซึโกะตัวน้อยเนซึโกะน้อยเห็นไหม แค่เอาหัวเสียบไปเลย แต่ระวังหน่อยเพราะว่าดูถ้าจะบอบบางนะเพราะว่าเดือยมันค่อนข้างจะเล็ก นี่เห็นไหมเสร็จแล้วน่ารัก น่ารักฐานสีชมพูนะฮะ เห็นไหมนี่นะครับเนซึโกะนะครับผมนี่อยู่บนฐานสีชมพูเรียบร้อย ตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของเซเนสึนะฮะนี่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหัวตัว เห็นไหมครับถ้ายืนเหมือนกับทันจิโร่เลยแต่อันนี้มีจับชายผ้าเล็กน้อยหัวที่เขาแยกมาให้อีกหนึ่งหัวในซองสีเหลืองนี่นะเดี๋ยวเรามาดูความต่างว่ามันต่างกันยังไงอันนี้หัวสองนะอันนี้หัวหลักนะ เห็นนะเห็นความต่างไหมหัวหนึ่งจะเป็นหน้ายิ้มเห็นไหมหน้าจะยิ้มยิ้มนะส่วนหัวสองจะเป็นหน้าแบบกังวลกังวลนะแถมสิวมาด้วย1เม็ดนะครับสำหรับล็อตนี้ของเซนิสึนะครับหัวสองกดเข้าไป ได้แล้วฮ่าน่ารักเชียวฐานสีเหลืองของเซนิสึ มาต่อกันเลยนะฮะโอเคเสียบเข้าไปอย่างง่ายดาย นี่นะครับเซนิสึมือเขามีแบบให้ใส่ดาบได้นะเดี๋ยวค่อยมาใส่ให้ดูตอนจบแล้วกัน ตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นใครไม่ได้นอกจากหมูป่าของอินโนสุเกะนะ เห็นไหมผมว่าหน้ามันจะแปลกๆกว่าไอ้ Q Posket ชุดแรกนะมีหัวหมูป่าแล้วก็ต้องมีหัวของ ตัวปกตินะฮะ ตัวนะครับผม นี่นะครับเอาหัวเสียบไป นี่ได้ออกมาแบบนี้ เห็นไหมฮะนี่นะครับได้มาแล้วดาบของอินโนสุเกะนะฮะ เป็นรอยบ้างๆอยู่นะ ก็วิธีการใส่นะครับผมก็ยัดเข้าไปในรูจากข้างหลังนะ นี่นะครับผมก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะ แสดงฐานสีน้ำเงินนะฮะโอเคเดี๋ยวประกอบกันเลยจากการที่ไปฝืนยัดนะครับเพราะว่ารูกับฐานมันไม่ตรงกันปรากฏว่านี่ครับเดือย ติดมากับ เดือยของหัวเนี่ย ติดมากับหัวนี่เลยนะฮะแต่ผมว่ามันไม่ได้หักนะเพราะมันจะเป็นข้อต่อเอาไว้อะผมว่าก็ใช้วิธีการเนี่ย ใช้แหนบดึงออกมาแล้วกัน ถ้าเกิดมันติดเข้าไปแล้วค่อยไปเสียบที่หัวใหม่ โอเคนะ การพยายามเอาแหนบดึงออกสรุปไม่ได้ผลครับไม่ออกแล้วก็เดือยอันนี้ก็น่าจะแบบหักติดคาไอ้นี่ไปแล้วแต่ว่าเป็นไรช่างมัน เดี๋ยวอีกหัวหนึ่งก็ค่อยไปหาเดือยสำรองหรือว่าพวกเหลาพวกไม้จิ้มฟันหรือว่าเป็น cotton bud การ cotton bud เอามาเสียบแล้วกันเพราะว่าในหัวส่วนของอันนี้ยังเป็นรูอยู่ประกอบอินโนสุเกะก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่าฐานมันค่อนข้างที่จะประกอบเข้าไปยากนิดหนึ่ง นี่นะฮะหัวก็ อยู่เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ เวลาทันจิโร่แล้วมีน้องเนงอยู่ข้างในจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม <laughs> เรื่องติดดงติดดาบอะไรเดี๋ยวผมไปติดแล้วถ่ายให้ดูทีหลังแล้วกันครับยังไงวันนี้ผมก็มาแกะกล่องให้ดูแล้วว่า Q Posket มังงะเล่มสุดท้ายนะครับเล่มที่23ของคิเมซึโนะไยบะเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับผมก็คือหักคามือเลยทีเดียวนะก็อย่างที่บอกอินโนสุเกะใครอย่าไปยัดอะไรรุนแรงมากเพราะว่าเดือยมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะฮะผมแล้วก็ฐานมันค่อนข้างที่จะแบบต้องยัดแน่นลงไปถ้าเกิดใครจะยัดก็แนะนำให้เอาหัวออกก่อนแล้วค่อยยัดนะครับผมยัดไปพร้อมหัวเลยสรุปเดือยหักยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับยังไงคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวพิเศษพิเศษอีกหรือเปล่าก็ติดตามชมแล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเย้ <laughs>